โรงแรมใกล้กันเพลสนะคะ อยู่ใกล้ โรงแรมใกล้กันเพลสนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ มีที่นั่งชิลๆสวยค่ะ สระสะอาดนะคะ ด้านนี้ก็มีผ้าเช็ดตัวบริการให้นะคะ ปิด3 ทุ่มค่ะ นี่นะคะ สวยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นล็อบบี้ ที่นั่งสบายๆนะคะ นี่นะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะเป็นล็อบบี้ค่ะ ด้านนอกเขาจะมีรถกอล์ฟสำหรับไปโรงพยาบาลนะคะ อันนี้เขาจะมีรถบริการของทางโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมใหม่นะคะ ตกแต่งสไตล์ลอฟนะคะ ใกล้กันเพลส ด้านนั้นก็จะเป็นห้องพักค่ะ ห้องค่อนข้างจะใหม่นะคะ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ มีที่จอดรถค่อนข้างกว้างนะคะ ด้านนั้นก็ทำเป็นมุมสวนสวยค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูข้างในนะคะ ก็เป็นทางขึ้นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้ค่ะ ด้านนี้พอเราเปิดออกไปนะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำที่นี่ค่อนข้างจะสะอาดนะคะ แล้วก็จะมีมุมที่ให้นั่งชิลๆนะคะ ด้านนั้นก็จะเป็นมีผ้าเช็ดตัวบริการ แล้วก็มีชูชีพนะคะสระที่นี่ก็จะปิดประมาณ3 ทุ่มค่ะ สระว่ายน้ำสวยค่ะ ของโรงแรมใกล้กันเพลสนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าไปล็อบบี้ ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ สะอาดค่ะ อันนี้ก็ให้ดึง จะเป็นล็อบบี้ค่ะ เช้าๆก็จะมากินอาหารเบรกตอนนี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็นล็อบบี้ค่ะ อันนี้เป็นห้องพักนะคะ อ่างล้างหน้าก็สไตล์โมเดิร์นนะคะ เป็นอ่างเปลือยมีโซนห้องน้ำแล้วก็จะเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ตรงนี้ก็มีฝักบัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะนี่นะคะ เป็นห้องก็สะดวกสบายนะคะ แต่ไม่ค่อยกว้างนะคะ ห้องน้ำที่โรงแรมนี้ก็งงเหมือนกันนะคะ เป็นห้องคู่ค่ะ เขาเข้าทีละสองคนเลยค่ะ เป็นห้องน้ำคู่นะคะ เดี๋ยวดูห้องผู้ชายก่อน ห้องผู้ชายก็มีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ห้องคนพิการนะคะ แต่ห้องน้ำผู้หญิงเขาให้นั่งคู่ค่ะ ห้องน้ำนั่งคู่ค่ะ ใกล้กันเพลสนะคะ โรงแรมที่จังหวัดสระบุรี